1 ปีมันจะมีสักครั้งหนึ่งอะที่เราจะได้ดูหนังในธีมคริสต์มาสมันเป็นคล้ายๆกับธรรมเนียมเหมือนกันนะสำหรับคอหนังนะที่แบบคริสต์มาสก็จะต้องแบบพักใครที่ดูตึงๆดูซีเรียสซีเรียสอ่ะก็มักจะมาพักกันช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงวันหยุดนะหาหนังดูกับครอบครัวจริงๆแล้วถ้าในยุคสมัยม้วนวิดีโออ่ะเราจะเดินเข้าไปหาร้านเช่าวิดีโอใช่ไหมแล้วก็เช่าวิดีโอมาแล้วก็เปิดบางทีมีของกินมีต้นคริสต์มาสใช่ป่ะบางบ้านเขาก็จัดอย่างนั้นแล้วก็หาหนังมาเปิดส่วนใหญ่แล้วหนังยุคเราเป็นเรื่องอะไรคอมเมนต์ดิคอมเมนต์คนละเรื่องก็ได้ของผมนะบ้านผม Home Alone คริสต์มาสต้องเปิด Home Alone คริสต์มาสปีใหม่เปิด Home Alone <laughs> แล้วเด็กๆชอบตอนเด็กๆผมชอบมากเอาเป็นว่าผมอะตัดสินใจดูเรื่อง Race One เพราะว่าแบบก็คริสต์มาสทั้งทีเนาะแล้วก็ The Rock Chris Evans ผมว่าไม่น่าจะได้มาโคจรเจอกันง่ายๆนักแสดงเบอร์ใหญ่ทั้งคู่นะครับผมค่าตัวก็ไม่ได้ธรรมดาเพราะฉะนั้นก็ ไปดูเพลินๆ